กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะกับรายการที่นี่มทอสศค่ะรายการที่ทําให้คุณได้รู้ได้เห็นว่าเด็กมทอสศเรอะไรกัน,นะคะ่ะสําหรับงานในวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่งานเกษตรสุรานารีมีการศึกษา2,557นั่นเองค่ะภายในงานนะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่8ถึงวันที่12มกราคมค่ะบรรยากาศภายในงานนะคะก็จะมีการประกวดสัตว์ต่างๆค่ะเช่นแกะแพะและก็สุนัขสำหรับภายในงานนะคะก็จะมีบูตกิจกรรมต่างๆค่ะเป็นของสาขาวิชาต่างๆแล้วก็มีการ จำไหนสินค้านะคะภายในงานสําหรับงานวันนี้นะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ One day ีก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะสำหรับภาพบรรยากาศดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆของเราจะเป็นอะไรสามารถติดตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ